เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ปาร์คเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมและสำหรับอย่างแรกเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปสร้างบ้านกันนะครับใน biome น้ำแข็งนั่นเองครับผมมาอย่างแรกเลย locate ก่อนเลยฮะไอซ์ไปนะครับจากวันนี้ก็ว้าไปดิครับนี่มันก็จะเป็น biome อ่ะน้ำแข็งแบบนี้เลยนะฮะเอาเป็นว่าอย่างแรกเนี่ยเราจะหาเสาที่แบบขึ้นมาสูงๆหน่อยนะครับเฮ้ยจริงๆอันนี้ใช้ได้เลยเนี่ยเอาล่ะก็สมมติเราเล่นเป็น survival ใช่ไหมแบบเราเกิด biome นี้เนี่ยเราก็จะบินแบบนี้ไม่ได้นะครับก็วิธีเนี่ยเราใช้เป็นอ่าเอานี้มาวางแทนนะครับอ่าเป็นการแบบต่อตัวขึ้นไปนะครับมาเนี่ยเราก็จะวางขึ้นไปแบบนี้ไปนึงนะแบบนี้โอเคขึ้นไปเรื่อยๆนะครับฟืบสูงถึงข้างบนยังวะยังก็บอกไปอีกเอาล่ะประมาณนี้นะครับนี่เราก็จะขึ้นวิธีนี้เอานะครับแต่ว่าเนื่องจากผมเป็นโหมดครีเอทีฟนะฮะเราก็จะบินไปเลยแล้วกันมาทีนี้เนี่ยเราจะเจาะเข้าไปก่อนนะครับฟืบอ่าเจาะเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็ผมจะขุดให้แบบข้างในเนี่ยมีพื้นที่เป็นสามคูณสามนะครับเอาล่ะขุดไปครับผมตรงนี้เป็นสามแล้วนะครับขึ้นมาอีกหนึ่งครับผมประมาณนี้ครับผมอ่านี่มันก็จะเป็นห้องเล็กๆห้องหนึ่งนะครับอย่างต่อไปคุณผู้ชมผมก็จะเจาะรูตรงนี้ลงมานะครับฟืบให้มันลงมาด้านล่างนะครับผมอ่ะไปนึงเอาให้มันตรงกับอันนี้ด้วยนะครับเจาะเข้ามาครับผมอ่ะไหนดูซิขึ้นมาตรงนี้โอเคก็จะพอดีกันนะครับอุดนิดหน่อยปุ๊บอ่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นทางขึ้นของเรานั่นเองครับผมถามว่าทำยังไงฮะผมจะใช้เป็นระบบน้ำนั่นเองครับผมอย่างแรกเนี่ยเราก็จะแปะป้ายฮะเออเป็นป้ายอะไรดีวะเนี่ยเอาเป็นป้ายสีฟ้าแล้วกันอาจจะเข้าหรือเปล่าวะ <laughs> น่าจะเข้าแหละมั้งฮะทีนี้เนี่ยเราก็จะวางน้ำไปเลยนะครับเรื่องน้ำเนี่ยวางจากด้านบนเอาฮะจะได้แบบประหยัดนั่นเองวางไว้ตรงนี้ไหนดูซิมันจะเป็นยังไงครับเวลาลงเนี่ยก็คือแบบว่ายลงแบบนี้เลยครับความเร็วค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับนี่ว่ายลงมาเฮ้ยตรงนี้มันกันไม่ได้นี่หว่ามันต้องวางมาแบบนี้ครับแป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่อ่าโอเควางแบบนี้นะครับอันนี้ก็ทุบทิ้งไปเลยแล้วกันไม่ได้ใช้แล้วครับผมปึ๊บสำหรับตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้ทางขึ้นแล้วนะครับนี่ก็คือแบบเข้ามาปุ๊บว่ายขึ้นมาอย่างนี้เลยฮะอ่าเป็นทางขึ้นแบบว่ายขึ้นมานะครับอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันดีกว่ามาซึ่งตรงนี้เนี่ยเราขออนุญาตตอบมานิดนึงนะครับแบบอยากใส่เนี่ยเป็นรั้วนะครับผมอ่าเป็นเหมือนแบบระเบียงอะไรเงี้ยคุณผู้ชมใส่เป็น spruce แล้วกันครับหนึ่ง สอง สามนะครับนี่เป็นไงสวยไหมก็จะเป็นเหมือนแบบมีระเบียงเล็กๆนะครับแต่ว่าเราเดินไปไม่ได้นะก็จะแบบติดอยู่แค่นี้นะครับแต่ว่าก็มองเห็นวิวอยู่แหละเออและเราก็จะใส่โคมไฟไปด้วยนะครับเพื่อความแบบสว่างอะไรเงี้ยใส่ตรงนี้แล้วกันมาและอย่างต่อไปผมในบ้านด้วยเออแบบนี้ฮะทีนี้นะครับผมขุดไปสี่มุมฮะเพื่อจะใส่เป็นหน้าต่างนั่นเองครับผมเอาเป็นหน้าต่างเนี่ยจะเป็นสีใสหรือว่าแบบเป็นสีอื่นก็ได้นะแต่ว่าผมเลือกใส่เป็นอันใสแล้วกันนะครับนี่ประมาณนี้ฮะและอย่างต่อไปถึงเวลาเฟอร์นิเจอร์แล้วครับผมเออจริงเนี่ยตรงนี้เราปิด trapdoor ก็ได้นี่หว่าไปนึงนะเอาเป็น trapdoor บอกว่า spruce แล้วกันเนาะอย่างแรกก็วางมาน้ำไว้ตรงนี้ก่อนนะครับอุดตรงนี้ไปโอเคได้แล้วเอ้ยจริงมันไม่ต้องก็ได้นี่หว่าใช่ปะเออว่าน้ำตรงนี้มันไม่หายนี่หว่าอย่างแรกเดี๋ยวเรามาวางแบบเป็นเตียงดีกว่านะฮะเอาเตียงเนี่ยวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมวางเพิ่มไปฮะเป็นอ่า trapdoor นะครับถามว่าทำไมเราจะวางเป็นเหมือนกล่องด้านบนนี้นั่นเองนะครับนี่บาเรลครับผมอย่างต่อไปฮะตรงนี้อ่ะมันว่างๆใช่ไหมวางอัดไปเลยกล่อง craft นะครับผมเตาเผาแล้วก็นี่ด้วย smoker ฮะเจ้าวันนี้อ่ะเผาหลายๆอย่างนะครับส่วนด้านนี้เนี่ยเราจะวางเป็นแบบโต๊ะ enchant ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น armor stand ก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะอันนี้ผมใส่เป็น armor stand แล้วกันนะฮะแล้วก็ใส่เป็นชุดเกราะไปครับผมเอาเป็นหนังแล้วกันโอเคฮะเจ้านี้ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมและเราก็ได้แล้วเนี่ยเป็นบ้านแบบคร่าวๆนะครับซึ่งเฟอร์นิเจอร์การตกแต่งเนี่ยแล้วแต่สไตล์ความชอบเลยนะฮะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูข้างนอกกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงครับนี่เป็นไงครับผู้ชมสวยไหมมันก็จะเป็นแบบเหมือนหอคอยน้ำแข็งนะครับอ่า คือจริงๆไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยแค่แบบทำทางขึ้นขึ้นมานะฮะเจาะรูนิดหน่อยแล้วก็แบบวางเฟอร์นิเจอร์ได้เลยนี่เราก็ได้บ้านเริ่มต้นแบบง่ายๆแล้วนะครับแต่ว่าเผื่อใครเนี่ยไม่ได้เกิดที่ biome น้ำแข็งนะแต่แบบเกิดที่ Dark Forest เนี่ยผมก็มีทางเลือกให้เหมือนกันฮะมาไปที่ Dark Forest กันดีกว่านะครับเอาล่ะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันผมจะเคยทำเป็นบ้านเห็ดแดงแล้วใช่ไหมต่อไปเรามาทำเป็นแบบบ้านเห็ดน้ำตาลบ้างดีกว่าครับนี่ไปตรงนี้เลยแล้วกันเอ้ยดีป่าวะแถวนี้มันไม่ค่อยแจ่มอ่ะเดี๋ยวปลูกเองแล้วกันมาเอาล่ะนี่ใส่เป็นเห็ดน้ำตาลนะครับแล้วก็ bone meal นั่นเองปลูกไปเลยฮะตรงนี้นี่คุณผู้ชมก็ได้แล้วครับแต่ว่าเฮ้ยมันเตี้ยไปหน่อยเนี่ยเตี้ยเกินนะเอาใหม่ฮะนี่อ่ะสูงขึ้นหน่อยแล้วประมาณนี้ก็ได้ครับทีนี้เนี่ยเราก็จะวางบันไดไปก่อนเลยนั่นเองครับผมวางบันไดขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่าโอเคแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็น trapdoor ครับแต่ว่าไม่ใช่ spruce นะอันนี้เราใช้เป็น jungle ครับผมนี่ jungle แบบนี้ฮะวางไปเลยนี่เห็นไหมสีมันจะแบบใกล้เคียงกันนะครับและอย่างต่อไปเนี่ยก็จะวางรั้วครับผมเอาเป็นรั้วอ่ะโอ๊กแล้วกันนะฮะนี่วางรอบๆแบบนี้เลยฮะเพื่อพอวางเสร็จนะครับแล้วก็จะวาง trapdoor ต่อไปด้วยครับผมเป็นการแบบปิดรั้วสองขั้นนะฮะเออมันก็จะแบบเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ความสวยด้วยนั่นเองฮะไปปิดไปแบบนี้เลยเอาล่ะนี่ด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอย่างแรกเนี่ยลงมาด้านล่างก่อนคุณผู้ชมถ้าเรามองจากด้านล่างแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะดูธรรมดาไปนะครับไอเห็ดนี่เนี่ยเดี๋ยวเรามาเพิ่ม layer ให้มันหน่อยแล้วกันเอา slab มาผมเป็นอ่ะ jungle slab นะครับวางไว้แบบอธิบายไม่ถูกว่ะเนี่ยวางแบบนี้ครับผมเป็นรอบๆนะฮะฟืบวางไปเพิ่มความสวยงามนั่นเองนะฮะและเราก็จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้นั่นเองครับผมมาต่อไปเนี่ยถึงเวลาตกแต่งด้านบนละเอาละฮะมาลงเฟอร์นิเจอร์ดีกว่านะครับอ่ากล่อง craft นะครับผมเป็นกล่องแล้วกันครับเจ้านี้อ่ะยัดของเข้าไปครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยใส่กระถางดอกไม้หน่อยแล้วกันเพื่อแบบเพิ่มสีสันฮะโอเคแล้วก็วางเตียงไปครับผมมีพรมนิดหน่อยนะฮะนี่ประมาณนี้ส่วนด้านนี้เนี่ยมันดูโล่งๆใช่ไหมอย่างแรกเลยเรามาใส่เป็นที่ปรุงยามั่งดีกว่านะครับนี่มุมนี้นะแล้วก็วางไว้ด้านบนเลยฮะแท่นปรุงยาของเราปุ๊บนี่เป็นไงส่วนมุมนี้นะครับก็ว่างอยู่เหมือนกันอันนี้ใส่เป็น armor stand แบบชุดเกราะเพชรบ้างดีกว่าฮะให้มาดูโหดๆนั่นเองฮะไหนดูซิจะออกมาสวยหรือเปล่านะครับใส่เข้าไปครับผมเรียบร้อยคุณผู้ชมนี่ได้แล้วบ้านเห็ดของเรานะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้ามันสูงกว่านี้มันจะดูแบบวิวสวยกว่านี้ผมว่านะมันจะเห็นวิวสูงๆใช่ไหมแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเห็ดมันเลือกไม่ได้ก็แบบเอาที่มันสูงที่สุดแล้วกันฮะซึ่งตอนกลางคืนมันน่าจะมืดนะผมว่าเดี๋ยวลองก่อน time set midnight นะครับเออว่ะต้องใส่ไฟหน่อยแล้วก็จริงเนี่ยเราแปะประมาณตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าด้านล่างก่อนแล้วกันเนาะสี่มุมครับผมแล้วก็อ่าด้านบนเนี่ยถ้าเราเพิ่มตรงนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันปะใส่ไปเออได้อยู่ได้อยู่ไปฮะบรรยากาศค่อนข้างโรแมนติกเลยครับจากวันนี้เนี่ยเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับบ้านเห็ดน้ำตาลของเราเนี่ยก็ถ้าสนใจเนี่ยก็ไปสร้างได้เหมือนกันนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเล่นในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า บ้างดีกว่านะครับผมมาอย่างแรกเลยมันจะมีบล็อกใหม่นะที่แบบคล้ายๆกับ portal ของ ดี เอ็น ใช่ไหมเดี๋ยวหาก่อนอ๋อนี่ไงก็จะเป็นบล็อกอัพ sculk นะครับอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเทียบกันดูดีกว่าเออเหมือนแบบเราสามารถทำประตูหลอกๆได้นะฮะที่ผมไปดูมาเนี่ยอ่าสร้างไว้ตรงไหนดีนะน่าจะต้องตรงนี้แหละเออพื้นที่เยอะสุดแล้วครับอย่างแรกก็จะวางของแท้ก่อนเลยนะครับผมนี่วางแบบนี้ไปฮะนี่ก็จะเป็น end portal ปกติของเราฮะเอาล่ะก็วางไปแบบนี้เลยเรียบร้อยคุณผู้ชมนี่หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะซึ่งแบบเออว่ะลายมันดูคล้ายๆกันจริงด้วยนะฮะไหนเราสร้างข้างกันดิวางไปแบบนี้ครับผมอันนี้เนี่ยก็วางลูกแก้วไปเหมือนกันนะแต่ว่าผมจะทุบข้างในออกนั่นเองครับผมปึ๊บนี่เอาออกฮะแล้วก็แทนด้วย sculk ครับไหนดูซิอ่ะคุณผู้ชมคือถ้าเราดูจากไกลๆเนี่ยอ่าเดี๋ยวไป shader ด้วยไหนดูซิมันจะแยกออกหรือเปล่านะครับเฮ้ยคุณผู้ชมดูไกลๆเนี่ยมันแบบแยกไม่ค่อยออกเหมือนกันนะเออแต่ว่าอันซ้ายเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันของมันนะครับเห็นป่ะเวลาเราขยับเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ green screen นะเออมันขยับตามไปด้วยฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่นิ่งๆนะครับเฮ้ยแต่เนียนเหมือนกันคุณผู้ชมเออเนียนจริงแล้วก็อย่างต่อไป นะครับก็จะเป็นการทำ magma block สีใหม่นั่นเองครับผมอ่ะไหนดูซิ magma block ปกติเนี่ยสีลายมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแบบมีลวดลายอ่ะประมาณเนี้ยเอออธิบายไม่ถูกเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าเราเอาบล็อกเพชรเนี่ยมาวางใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วก็ใส่เป็นแบบ sculk vein เนี่ยอ่ะมันก็จะแบบลายเหมือนกันเลยคุณผู้ชมเห็นปะเหมือนเป็นอ่ะ magma block สีใหม่นะครับนี่ค่อนข้างเฟี้ยวเลยใช้ตกแต่งได้เหมือนกันครับผมเหมือนจริงนะดูดิเทียบกันอ่ะ <laughs> นึกว่าบล็อกใหม่อ่ะแค่แบบมันไม่เรืองแสงนะฮะแล้วก็ในเวอร์ชันนี้เนี่ยน้ำเนี่ยสามารถใส่ในอ่ะใบไม้ได้นะครับคือปกติเนี่ยพวกกล่องพวก slab อะไรเงี้ยเออมันก็ใส่ได้อยู่แล้วนะครับนี่แบบนี้เห็นปะอ่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้ำก็ใส่ได้ในอ่ะใบไม้เหมือนกันนะครับซึ่งแบบก็จะกันระเบิดด้วยนะครับผมนี่เป็นแบบสุดยอดอ่ะใบไม้เลยนะฮะสำหรับใครเนี่ยที่อยากสร้างบ้านต้นไม้แล้วแบบต้องการความแข็งแกร่งของบ้านนะครับนี่เอามาใส่แบบนี้ได้เลยครับไม่เชื่อดูนะ ที เอ็น ที สักลูกหนึ่งแล้วกันมาวางไปตรงนี้นะครับไปนึงใส่เพิ่มก่อนปึ๊บอ่าไหนดูซิมันจะพังหรือเปล่านะครับก็ระเบิดไปดิครับต้นไม้สุดแข็งแกร่งของเรานะครับระเบิดไปนี่เห็นปะไม่เป็นไรเลยคุณผู้ชมเออเป็นนิดนึงนะฮะแต่แบบตรงด้านหน้านี้เนี่ยเห็นปะเหมือนแบบเป็นเกราะป้องกันเลยอะ โคตรโหดฮะและสำหรับอย่างต่อไปนะฮะก็เขาบอกว่า Warden เนี่ยตกมาจากความสูงแบบสามร้อยบล็อกก็ไม่ตายนะครับซึ่งมันจะจริงหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามา test กันดูดีกว่ามาตอนนี้อ่าประมาณแบบหกสิบเหรอเดี๋ยวต่อขึ้นมาก่อนเอาให้สูงที่สุดเลยฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูกันนะครับว่าไอ้เจ้า Warden เนี่ยถึกจริงหรือเปล่าเอาล่ะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่สูงตันแล้วนะครับไหนดูซิเจ้า Warden เนี่ยถ้าตกไปจะตายหรือเปล่านะ summon Warden ใช่ไหมเจ้านี้อ่าโอเคอยู่บนนี้แล้วนะครับให้มันตกลงไปอ่ะตกไปด้วยกันเลยเพื่อนไหนดูซินายจะตายหรือเปล่านะฮะนี่ความสูงแบบโคตรเยอะตกมาแบบนี้เฮ้ยไม่ตายเหรอเป็นไปได้ไงวะเนี่ยเพื่อนโหดไปเปล่าน้องเป็นไป peaceful ก่อนนะครับอ่าไหนดูซิมันตกมาใส่ dripstone เนี่ยจะตายหรือเปล่านะวางไว้วางไว้โอเคให้มันขึ้นมาประมาณนี้ครับก็คือตกมาแล้วโดนแทงเลยนะครับนี่เอาล่ะอีกรอบนึงฮะขึ้นไปก่อนฟึบโอ้ยจริงก็วางได้เลยนี่หว่าวางไปครับแล้วก็ลงมาพร้อมกันนะครับวันนี้เจ้า Warden เจออีกแล้วนะรอบนี้นายจะตายหรือเปล่าเพื่อนโดนแทงฮะเจ้านี่ปึ๊บโอ้โหก็ไม่ตายฮะเฮ้ยมันถึกเกินไปฮะโอ้โหโหดไปเป้าน้องฮะโหดไปเป้าปล่อยมันหายไปแล้วกันครับโหดเกินว่ะมันถึกมากเลยอะตกมาแบบความสูงสามร้อยกว่าก็ไม่ตายฮะและสำหรับอย่างต่อไปนะฮะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำเป็นไฟจราจรกันครับผมเห็นว่าเขาจะใช้เป็น trapdoor อันใหม่นะครับผมอ่านี่ไงแล้วก็ไฟจราจรเนี่ยจะมีสามสีนั่นเองเนาะสีเหลืองแล้วก็สีแดงนั่นเองมาเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูดีกว่าครับอย่างแรกเลยต่อบล็อกขึ้นมาก่อนละกันประมาณนี้ฮะโอเคแล้วก็เรียงแบบนี้เนาะทีนี้เนี่ยเราก็จะเอาแบบ trapdoor ใหม่ปิดไปครับเออว่ะคุณผู้ชมดูดิเหมือนไฟจราจรเลยอะ อ่ะปิดรอบๆมานะครับหรือเขาทำมาเพื่อสิ่งนี้วะ trapdoor ใหม่นี่แบบปิดไปปุ๊บอย่างเหมือนเลยฮะโอ้โหนี่นี่นี่ต้องต่อมาแบบนี้เลยนะฮะโอเคบอกเลยว่าแบบเหมือนจะจัดเป็นไงคุณผู้ชมไฟจราจรในเกม Minecraft นะฮะมีแล้วคุณผู้ชมโอ้โหไม่ต้องเป็น mod อะไรเลยเนี่ยแค่นี้ก็เหมือนจริงแล้วฮะแต่ว่าอยากให้มันแบบเรืองแสงจังเลยว่ะมันจะได้แบบดูสมจริงกว่านี้นะฮะแต่แค่นี้ก็แบบสุดยอดแล้วนะเลขต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองทำเป็นประตูสวรรค์บ้างดีกว่านะครับผมอ่ะก็ใช้เป็น glowstone นั่นเองนะครับวางไปเหมือนแบบเป็นประตู Nether เออเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันครับทีนี้เนี่ยข้างในเราจะใส่เป็นแบบ sculk นั่นเองครับผมใส่ไว้ตรงนี้ด้านหลังนะครับไหนดูซิมันเนียนหรือเปล่าวะเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะมองแบบนี้ครับผมนี่ก็จะเป็นอ่ะประตูมิติใหม่นะครับหรือว่าเราจะใส่เป็นแบบนี้ก็ได้เป็นอ่ะ Nether portal นะฮะไหนดูซิอ่าแบบนี้ครับผมเฮ้ยด้านมันไม่ได้นี่หว่าไม่ได้ไม่ต้องเปลี่ยนด้านก่อนเอาล่ะเปลี่ยนไปครับนี่ไงผู้ชมได้แล้วเออก็จะเป็นแบบประตูมิติใหม่นะครับถ้าแบบนี้มันก็ดูได้เหมือนกันนะและอย่างต่อไปก็จะมีบล็อกใหม่อีกแล้วนะฮะอ่าอ๋อนี่จะเป็นอ่ะ sculk อะไรสักอย่างเนี่ยมาผมเห็นเขาแบบทำเป็นอ่ะแท่นวางชุดเกราะนะครับโคตรเท่อะบอกเลยลองดูกันดีกว่าฮะเอาเป็นว่าอย่างแรกเนี่ยก็จะวางขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้อยู่ด้านบนก็ผมอย่างต่อไป เราจะวางเป็นอ่ะ armor stand แล้วกันฮะเอ้ยเนี่ยมันอยู่ข้างในพอดีเลยแล้วก็ใส่ไปแบบนี้นะครับโอ้โหดูดิเป็นเหมือนแท่นวางเลยอะแต่ตรงนี้เนี่ยแก้ก่อนเป็นบล็อกนี้ไม่สวยว่ะอ๋อน่าจะต้องเป็น skull นี้ปะเอาล่ะประมาณนี้ก็ได้นะครับดูดิเห็นปะมันเป็นแบบแท่นวางเลยอะโคตรสวยอะใช้วางเป็นไข่มังกรก็ได้เหมือนกันนะฮะไหนดูซิขึ้นมานะครับผมวางเป็นอันนี้แล้วก็ give dragon egg มาฮะเจ้านี้วางไปเลยครับผมฟึบเออว่ะดูดิเป็นแบบแท่นวางอย่างนี้เลยอะสวยจัดนะครับโอ้โหสามารถใช้ในการตกแต่งได้เลยนะผมว่าและสำหรับอย่างต่อไปนะฮะเดี๋ยวขอแวะไป Nether ซะหน่อยละกันผมเห็นมาว่าแบบกบเนี่ยมันสามารถกินอะ magma cube ได้ด้วยเหรอเรื่องจริงไหมเนี่ยอันนี้ผมยังไม่รู้นะครับอ๋อเจ้ากบอยู่ไหนวะเอ้ยไม่ใช่กบดิเจ้า magma cube นะครับเสกเอาก็ได้มาหาไม่เจอว่ะแล้วก็กบนะครับมาเสกไว้ไหนดูซิมันกินได้จริงหรือเปล่านะครับถ้าเอาความจริงเนี่ยมันคือ slime ที่แบบร้อนมากๆเลยไม่ใช่เหรอแล้วเจ้ากบมันกินได้จริงเหรอวะเนี่ยอ่ะวางไปนะครับเจ้านี้มันจะโซยเข้าปากหรือเปล่าเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมเฮ้ยมันกินไปแล้วอ่ะแล้วมันก็ drop มาเป็นอันเนี้ยอ่าเป็นแบบ fog light เหรออ๋อก็จะเป็นแท่งแสงนะฮะเฮ้ยมันกินได้จริงนะเนี่ยเกินไปหรือเปล่ามันไม่ร้อนปากเหรอเพื่อนกินได้ยังไงวะเนี่ยดูดิโอ้โหกบสามารถกินอ่าไอ้เจ้าแมกมาร้อนๆนี้ได้นะครับผมต้องยอมใจมันเลยว่ะดูดิแล้วก็จะได้บล็อกพวกนี้มาตกแต่งนะครับอ่าและอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไป dungeon ใหม่กันดูดีกว่าฮะเอาล่ะเจ้าวันนี้ก็ว้ามากันแล้วนะครับมาโหคุณผู้ชมโคตรกว้างอ่ะวันนึงขอ night vision ก่อนเลยนะครับเจ้าวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าแบบถ้าเราใช้น้ำเนี่ยเหมือนมันจะหยุดการตรวจสอบไอ้พวกนี้ได้นะเดี๋ยวลองดูก่อนเหมือนไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะตรวจสอบจากเสียงใช่ไหมล่ะครับมาไหนดูซิอ่าถ้าเดินไปนะครับกระโดดได้ปะปึ๊บอ่าเนี่ยมันจะมีแบบสัญญาส่งมานะครับแล้วก็เหมือนจะเรียก warden เหรอใช่ป่าวะเฮ้ยนี่ไงเนี่ยโอ้โหมาแล้วฮะเจ้าวันนี้มืดนะครับแต่ว่าผมไม่ยอมฮะเอ้ยแป๊บนึงนะโอเคหายไปแล้วนะครับเอาใหม่เอาใหม่ทีนี้เนี่ยอ่าเดี๋ยวผมลองลงตรงไหนดีวะคือเราจะใช้น้ำเนี่ยค่อยๆลงนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนได้จริงเปล่าถังน้ำมาแบบสักเยอะๆหน่อยแล้วกันโอเคโอเคมาตรงนี้นะครับขอลองใหม่ครับผมเจ้านี้อ่าวางน้ำไปนะครับปึ๊บอ่าโอเคเฮ้ยเฮ้ยอันนึงอันนึงอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะวางน้ำไปฮะมันจะช่วยหรือเปล่าลงมาแบบนี้ครับผมเอาล่ะเฮ้ยมันเหมือนมันจะไม่รอดปะเนี่ยเหมือนการวางน้ำจะไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะครับหรือผมทำเสียงดังเองก็ไม่รู้ว่ะเอาล่ะน่าจะไม่เป็นไรแล้วนะครับอ่ะน่าจะได้แหละมั้งนะครับผมก็ถ้าใครสนใจเนี่ยเรามาสำรวจดูได้นะฮะเอาล่ะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ